มาเด้อครับ ก็เป็นงานสร้างโบสถ์ครับ สร้างโบสถ์หรือว่าสร้างสิมน้อยครับ นะครับ กำลังสร้างนู่นครับ ที่เห็นเป็นเสาๆนะครับ ผมที่เป็นโครงอยู่นู่นแหละครับ นะครับนั่นคือโบสถ์หรือว่าสิมน้อยครับผม อันนี้คือทีมแม่ครัวที่มาทำอาหารเลี้ยง ถวายเพลพระแล้วก็ทำกับข้าวให้กับทีมช่างครับ ทีมช่างสองสองทีม ใกล้จะสองเดือนแล้วครับทำอยู่ตรงนี้ใกล้จะสองเดือนแล้วครับ เมื่อวานก็ เมื่อวานนี้มีเจ้าภาพมาถวายตู้พระกันไตรปิฎก ครับ เมื่อวานนี้ถวายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีองค์ อ่าเขาได้เอาองค์พระพิฆเนศโอ้ยไม่ใช่ดิองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอามาถวายด้วย แล้วก็ มา ถวายมีบาตรมีผ้าไตรมีร่มเกี่ยวกับพระสงฆ์ครับก็ มาจากกรุงเทพมาถวาย เมื่อวานนี้ก็ อันนั้นเป็นถวายสังฆทาน แต่ว่าเป็นบาตรพระเป็นผ้าไตรเป็นร่มเมื่อวานนี้
แต่ว่าอย่าลุกนะโดนนั่นน่ะ ลูกนี้โดนนั่นแหละเมื่อวานให้ก็โดน เขาไปเข้าห้องน้ำปุ๊บลำเดียว
อนุโมทนาสาธุบุญทานทำไว้ไม่ไปไหนใช่ครับ จริง ๆ ครับคุณโบม จริง ๆ ครับ สาธุบุญด้วยกันเนาะนะครับอนุโมทนาสะดวกเมื่อไหร่ที่ผมไลฟ์ก็มาอนุโมทนาบุญได้นะครับ ผมมาอนุโมทนาบุญได้ครับ นะครับ มากดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเขาเห็นเขาก็จะได้โมทนาสาธุบุญแล้วก็เป็นการบอกบุญให้กับคนอื่นเขาได้เห็นนะครับ ในการสร้างโบสถ์หรือว่าสิมน้อยเนี่ยครับนะครับผม
ทางเข้าหมู่บ้านไงทางเข้าวัด อืม ไม่มีป้าย โอเคไม่ได้บอก แต่ว่าเย็บเปียว หมูนะหนู โดนไหม
จังหวัดอะไร โคราชครับ โคราชครับ วัดนี้เป็นวัดป่าครับ วัดนี้ยังไม่มีโบสถ์ครับ ก็เลยได้มาสร้างถวายพระครู สร้างถวายพระศาสนา สร้างถวายพระศาสนา
อันนี้ไม่ต้องล้าง
หลวงปู่ท่านก็มาเป็นประธานนะครับ เป็นประธานสร้าง
มาล่าง เคยกินเดี๋ยวมันเหม็น ฮะ เองไม่ต้องล่างเดี๋ยวนี้ทำพรเธอจะมาล่างเอง
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะครับ
เอาคันเธอปูนมาน่ะ
เคยไปเที่ยวเหรอหนองบุญมากอะนะอู้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห มาอำเภอนี้เลยหรือเปล่าครับหนองบุญมากนี่เลยใช่ไหมครับโคราชหนองบุญมากครับ
ไปอะไรทำไม
อันนี้จะเป็น จะเป็นอำเภอสุดท้ายที่จะไปถึงอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์แล้วครับเป็นอำเภอสุดท้าย นานแล้วใช่ไหมครับโอ้กาลครั้งหนึ่งเนาะเคยได้มาเที่ยวอำเภอหนองบุญมากโคราชเนาะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับผมที่เคยมาเที่ยวแล้วยังจำอำเภอหนองบุญมากนะครับอำเภอเล็กๆนะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผมที่จำได้ พอดี พระมหาที่วัดบ้านผมเนาะก็มาหาเหล็กหาอะไรไปนะครับหลวงปู่ท่านก็เลย อ่าได้ถวายเสา เสาเป็น เสาหน้าเสาหน้าห้าประมาณหน้าห้าหน้าหกประมาณนี้แหละ ก็ได้ถวายเสาไปอีกเก้าต้น เอาไปทำกุฏิให้พระนะครับพระหลวงปู่ท่านได้ถวาย นะครับถวายให้กับพระมหาที่วัดบ้านบัวโทกนะครับบ้านบัวโทกเป็นบ้านของผมบ้านเกิดผมนะครับผมนะครับคุณโบมสวัสดีจากเจพรครับนะครับผม นะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับผมเจพรเนาะนะครับผม นะ ขอบพระคุณสติกเกอร์รัวๆนะครับผมขอบพระคุณ